มา เรามาเริ่มที่ ร้อยเพชรไปเลยครับ
Panda, panda, panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band.
เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับผม EXRAZER และนี่ก็คือเกม Free Fire นะครับ วันนี้ทาง Garena Free Fire ก็มีการอัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับ ก็คือ อ่ากิจกรรม Artiwara Horizon Catcher นะครับนะ เนี่ยมันก็เป็นอ่าชุดตัวละครใหม่นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูที่ร้านค้าก่อนเลยนะครับ นี่ครับนะ นี่ก็เป็นชุดตัวนี้นะครับผมเป็นไงล่ะครับ โคตรเท่นะครับผม อ่ะ เนี่ยมันก็เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับ แล้วก็มีอ่า อีโวใหม่นะครับนะ นี่คืออ่าเซต อีโวใหม่นะครับ นะเห็นไหม เนี่ย เอ้ยอย่าเพิ่งเชิญดิ นะ แต่ผมจะไม่เอ่อผมไม่ได้มาสุ่มเซต อีโวนะครับ ผมก็คือ ผมจะมาอ่า สุ่มเซตอ่า ชุดนี้นะครับเนี่ย ชุดอธิวรานี้นะครับนะ นะครับ เดี๋ยวเข้าไปหน้ากิจกรรมมันก่อนเลยนะครับผม นี่ครับก็คืออ่า มันจะให้เราวิ่งนะครับนะวิ่งให้เราเก็บ เก็บเป็นกิโลเมตรนะครับนะ ขั้นแรกก็จะได้อ่าเป็นคู่หูนะครับก็คืออ่า ได้เสือนะครับ ต่อไปก็เป็นท่าเต้นนะครับ แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นอ่ากางเกงนะครับผม นะกางเกงตัวนี้ แล้วก็สี่ร้อยกิโลเมตรจะได้เป็นเสื้อนะครับ แล้วก็ห้าร้อยกิโลเมตรจะได้เป็นกางเกงครับ ที่ผมอยากได้นะ ก็จะเป็นอ่ากางเกงตัวห้าร้อยเมตรนะครับนะ มา ตอนนี้เพจของผมก็มีอ่าหนึ่งพันเก้าสิบนะครับ ก็คือแบบเพิ่งเติมเข้ามาเลยนะ <laughs> มา ถ้างั้นเราจะมาสุ่มเอาเซตห้าร้อยกิโลเมตรนะครับนะ มา เรามาเริ่มที่ ร้อยเพชรไปเลยครับ เริ่มเลย มาดูกันครับ มา ช้าหน่อยนะครับนะ เพราะว่ามันอัปเดตเข้ามาใหม่ ดูกันครับ กี่กิโลเมตรครับผม อะไรครับนี่ อ๋อ เวลาเราวิ่งมันจะสุ่มกิโลเมตรให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เราได้หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรแล้วนะครับ ก็คือได้เสือนะครับ มา ต่อไปนะครับ โอ้โห โคตรจะแหลก มา สุ่มไปอีกร้อยเพชรนะ เอ้ย สามร้อยเพชรแล้ว แล้วก็ได้ เซต ของมาด้วยนะครับ โอ้โห เซตแพงสุด สองพัน กิโลเมตร ไม่เอานะครับ เราเอาถึงแค่ ห้าร้อย กิโลเมตรพอนะครับนะ ตอนนี้เราได้ สามร้อย สามร้อย กิโลเมตรแล้ว มา ต่อไปครับ นะ กิจกรรมนี้ผม รู้สึกว่าได้ง่ายมากเลยนะ เอาจริงนะ เนี่ย เห็นไหมครับ ผมกดสุ่มไปเนี่ย ผมได้ สี่ร้อย กิโลเมตรแล้ว แล้วก็ได้ เซต อ่า อ่า พวกของเกลือมาสุ่มเล่นๆนะครับนะ สี่ร้อย แล้ว มา เรามาเอา ห้าร้อย แล้วกันนะ นะ นะครับ เนี่ย เห็นไหม ผมได้แล้วเนี่ย เฮ้ย แล้วก็ได้กางเกงกระต่ายมาอีกด้วยนะ <laughs> โอ้โห ถือว่าคุ้มนะครับกิจกรรมนี้นะ มาเราเรารับรางวัลไปก่อนนะครับ อ่า ยืนยันไป ตัวนี้ผมมีแล้วนะ มา ท่าเต้นครับ ท่าเต้นเหมือนของผมจะยังไม่มีนะ อ่ะ กดรับไปเลย แล้วก็อันนี้เหมือนตัวนี้จะเป็นกางเกงผู้หญิงนะครับ นะ เขาเอากลับมานะ เอากลับมาขายใหม่ อ่ะ เสื้อ เสื้อตัวนี้ก็น่าจะยังไม่มีนะ นะ นี่รับไปเลยครับผม นี่ อ่า สุดยอดของงานเรานะครับ สุด อ่า กางเกงนะ เป็นกางเกงอ่ะ เรียบร้อยครับ ไหนเอ่ย กดรับแล้ว มันต้องรีเกมไหมเนี่ย ไหนดูที่แต่งตัวดิ อ่า เหมือนจะต้องรีเกมนะครับ นะ เดี๋ยวไปรี ตอนนี้ผมก็รีเกมเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ นะ นี่เลย กดออกกดออก การแจ้งเตือนเยอะ <laughs> อ่ะ มันอยู่ในนี้ครับ กดรับทั้งหมดไปเลยครับ เป็นไงครับผม โอ้โห โคตรจะเท่อะ แคปจอไปก่อน นะ เผื่อใช้ทำปกคลิป <laughs> อ่า โอเค แล้วก็ของ นะ เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปนะครับ <laughs> ถ้างั้นเรามาสุ่มของกันดีกว่านะ นะ skin ปืนนะครับ damage สอง ได้อยู่นะ สุ่มไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ อันนี้ สาม วัน ถามว่าได้ใช้ไหมก็ไม่นะ ส่วนเคลลี่ เคลลี่ก็ ผมอัพ <laughs> ผมอัพหมดแล้วนะ เคลลี่นะ เปิดไหมครับ อ่า ไม่มีถาวรนะ ถามว่าเล่นไหมก็ไม่นะ เปิดไป โอเคได้อยู่นะ อ่ะ เสื้อนะ นี่ครับ เสื้อเป็นตัวของผู้หญิงใส่ไม่ได้นะ อ่ะ กางเกงผู้ชายดูดิ อ่า ตัวนี้มันยอดฮิตมากเลยนะครับนะ นะ เป็นไงครับ โคตรจะเท่อะ เป็นไง อือหือ ถามว่าใส่ไหม ไม่ครับ <laughs> ผมชอบกางเกงตัวนี้ <laughs> นะ อ่า มีกิจกรรมอื่นอีกไหม ไม่มีแล้วนะครับ อ่ะ เรามาดูที่คู่หูนะ คู่หูตัวนี้คือผมมีแล้วนะครับ แล้วก็อัพเต็มหมดแล้วนะ ไม่มีอะไรนะครับ นะ คู่หูผมก็มีแค่นี้ครับนะ เดี๋ยวผมจะอัพชิบะนะครับ นะ ไปเลยครับ โอเคเอาชิบะ สองอัน นะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็แค่มาสุ่มของให้ดูนะ <laughs> เอ้ย เดี๋ยวมันมีกิจกรรมนี้ กิจกรรมนี้ เดี๋ยว มา เดี๋ยวพาเข้ามาดูนะ กิจกรรมนี้ ผม อ่า ผมมีเพชร เหลือนะ เอาดีไหมวะ <laughs> โอ้ ผมไม่อยากเสียเพชรเลย นะ ไม่เป็นไรครับ ไว้ครั้งหน้าแล้วกันนะครับผม โอเคครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้หรือคลิปไหนก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้
But that's alright. Hush.